สวัสดีค่ะ นี่ หมูกรอบเฮา งามบ่พี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปต้มให้เสียเวลาเด้อ หมูกรอบ น้ำมันเย็นๆ นั่นละ เทลงไปแล้วก็หมูกรอบดำลงไปไว้โลด เปิดไฟอ่อนๆ ไว้ ปล่อยมันเล่นไปเรื่อยๆ นี่ ทำง่ายๆ เฮ็ดไป ก่อนสิเฮ็ดก็ล้างหมูให้สะอาด ให้มันสะอาดแล้วก็เอาเกลือใส่พอดีแซ่บเด้ บ่แม่นใส่เค็มจนกินบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ใส่พอนัวเฮาอะนะ แล้วเฮาก็จั่งไปขยำขยำขยำหมักไว้จักหน่อยก็เทน้ำมันร้อนๆ โอ้ย น้ำมันอันเย็นๆ นั่นล่ะลงไว้ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก ย้านแต่ผู้ใดย้านแย่งเว้าเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาก็ปล่อยไว้ เส้นยาวๆ กระทะใหญ่ๆ เฮานั่นปล่อยไว้เลย ให้มันเป็นเส้นของมันยาวๆ ไปเลย ปล่อยดอกแดกดอกแดกไว้ แต่ว่าอย่าลืมหาฝาหม้อใหญ่ๆ ไว้ถ้าปิดเด้อ คันบ่จั่งซั้นนะ แตกใส่หัวโป่งเปงโป่งเปงเด้ย มันระเบิดขึ้นเป็นเทื่อเป็นเทื่อ น้ำมันมันแตกเนาะ บุ้มบุ้มโลดแล้ว เป็นตาย้านคือหยังนี่ คันเฮาย่างไปใกล้ๆ นี่ โอ้ย ตกใส่หัวเฮา ตกใส่หน้าผากนี่ ก็สิล้มทั้งยืนซะ ติดเข้าหน่วยตานั่นก็สิตาบอดเด้เนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องระวังเอา ขนาดปิดฝาหม้อใหญ่ๆ ไว้ มันยังเต้นฝาหม้อเพิงวาบโลด บ่แม่นมันเฮ็ดง่ายๆ เด้ หมูกรอบเฮานี่เฮ็ดยากคือหยัง แต่เฮาก็เพื่อคนเขาอยากกิน เฮาก็เฮ็ดให้เขากินเนาะ แต่ว่าราคาแพงหมูกรอบ เฮาไปสั่ง 200 โลหนึ่งแม่นบ่ เฮามาทอดแห้งแต๊ๆ นี่ได้ส่ำนี้ จักเฮาสิแบ่งให้เขาหลาย จักว่าเฮาสิแบ่งให้เขาน้อย ให้หลายไปเฮาก็บ่ได้กำไรพอบาท ให้น้อยไปมันก็น่าเกลียด เฮาก็ให้มันอยู่ระหว่างกลาง วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่ง เอาจั่งซี้ ซั้นเฮาจั่งสิไปได้ คันเฮาไปคิดว่าเครื่องปรุงสารพัดเรื่องแก๊สเกิดเฮานั่น มันบ่คุ้มค่าดอกกับแฮงเฮาน่ะ แต่เฮาก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดเพื่ออยู่ อยู่เพื่อทำ ทำเพื่อกินปากท้องของเราเนาะ เพื่อจะได้อยู่ไปถึงไหนก็ไม่รู้ อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่ง ไม่ต้องคิดอะไรมากมายกับชีวิต สู้สู้ไปนะทุกคน สู้จนกว่าที่เราจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างหั่นละ คันเฮาบ่สู้มันก็บ่สำเร็จดอก ถ้าเป็นมาลอยก้อยแอ้เป็นออกออกแอกแอกหาทางแต่สิหยุดสิเฮ็ดบ่เฮ็ด โอ้ย จบข่าวพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อ บ๊ายบาย